สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ กิจกรรมยามประจำประเทศ กิจกรรมยามประจำเวลามาต่างประเทศนะครับ นั่นก็คือ การ เดินเล่นรอบเมืองยามดึกนะครับผมก็ วันนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่น <laughs> นะจ๊ะ ก็ตามเคย ที่ ทำกันหลายๆรอบก็คือมาต่างประเทศแล้วต้องมาออก มาเดินเล่นออกมาสำรวจนะ ซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่แถวกับที่ ถ้ามีใครจำได้ตอนต้นปีที่ผ่านมาเคยไลฟ์กับพี่เตกับพี่ซี ที่แบบเดินเป็นชั่วโมงอะแล้วไลฟ์ไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงอะ อันนี้ก็อยู่แถวๆนั้นแหละ แต่เพียงแค่ว่าไม่ต้องเดินกลับจากรถไฟละไม่ต้องเดินกลับจากการที่ <laughs> ไม่มีรถกลับละอันนี้คือออกมาเดินเล่นเอง นะครับ ก็อ้าวว่าไงโทนี่ อ้าวคุณเพียวสวัสดีครับครับน้องดีเซลเที่ยวไหนครับน้องเอ่อ ตอนนี้ดีเซลมาอยู่ญี่ปุ่นครับผมพอดี พวกเทสมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเรียกว่าแก๊งเทสเหรอไม่ค่อยไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยเท่าไหร่ตอนเนี้ยพอดีแบบออกมาเที่ยวคนเดียวดีกว่า รู้สึกว่า เอ่อถ้าถ้าตาม character แล้วตามบทแล้วเห็นวันนี้ทุกคนเขาแบบ โอ้ยเขามีแบบพูดเอ่อคนละประโยคสองประโยคออกสื่อเนาะ กลางเวทีเนาะเราก็มาพูดออก ไอ จี หน่อยละกันก็คนพวกนี้ เราอยู่ด้วยก็ได้เราไม่อยู่ด้วยก็ได้อะ เราใช้เงินแก้ปัญหาดีกว่า เรามาเที่ยวของเราดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดแล้วขนลุกอะ ทำยังไงให้ดูเหมือนอยู่ไทย คือ มันผิดที่ กูหนึ่งกูเป็นคนไทยหรือผิดที่กล้องกู หรือผิดที่แสงหรือผิดที่สถานที่หรือผิดที่อะไร อยากชกเฉยเลยเอ้า ทำไมอะที่อ๋อ อยากรวยแบบดีเซลโอ้โห อันนี้ก็ยากหน่อยนะครับผมพอดี เอ่อ ถ้าอยากรวยอย่างดีเซลเนี่ย ลำดับแรกเลยเนี่ยเอ่อต้องหาพ่อแม่รวยครับ ต้องหาพ่อแม่รวยก่อนเอ่อแล้วอันดับสองคือเอ่อ ต้องสันดานพอๆดีเซล <laughs> ตัวนิสัยแย่พอๆดีเซลด้วยครับ character มากจะบ้า <laughs> เปล่านะเปล่านะอ๋อถ้าเผื่อเผื่อใครไม่ get เผื่อใครไม่ get เอ่อ วันนี้เพิ่งประกาศซีรีส์เรื่องหนึ่งไปครับผมเป็นหนึ่งใน โปรเจกต์ลับก็คือชื่อว่า Taste ครับผมก็รับผมเป็นดีเซลครับก็ฝากติดตามด้วย on ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง จะเป็นเมื่อไหร่ของ สองพันยี่สิบห้า ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ายังไม่เปิดกล้องเลย นะครับ ลอง spoil เฮ้ย เห็นผมเป็นคนยังไงคุณ ผมไม่ได้ spoil หรอกผม spoil ไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อเออใช่แล้วก็เป็นเหตุผลที่เอ่อตัวผมเองตัดผมสั้นด้วยตอนนั้นที่แบบอยู่ๆเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งจะไว้ผมยาวใช่ไหมแล้วผมมันกำลังยาวแล้วแต่ว่าผลสุดท้ายต้องมาไว้ผมสั้นเนี่ยต้องมาตัดผมสั้นเพราะเนี่ยแหละ เอ่อ character นี้เนี่ยแหละมัน เป็นเด็กม.ปลายอายุม อายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดอยู่ม.ห้า ม.หกมันก็เลยต้องแบบ เอาให้ตัวเองเด็กลงมาหน่อยก็เลยนี่ก็เลยตัดผมสั้นหน่อยซึ่งตอนนี้ยาวแล้ว ปีนต้นไม้หน่อยค่ะอันนี้ผมผมว่าผมว่ายากนะคะเอ่อถ้าอยู่ไทยจะไม่ค่อยติดก็จะทำให้ได้เลยแต่ว่าพอดีอยู่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็อยู่เมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะครับเอ่อคนที่นี่เขาไม่น่าปีนต้นไม้แต่ถ้าปีนก็น่าจะโดนจับเลยเนี่ยข้างหน้าคือมีรถตำรวจอยู่เนี่ย เนี่ย ถ้าปีนอ่ะน่าจะคนนี้เขาน่าจะรอจับเลย ผมว่าผมไม่ได้กลับโรงแรมหรอก ครับผม เฮ้ยออกไปใช้ชีวิตเฉยอ้าวแน่นอนสิคุณพี่เอ่อถึงแม้ที่นี่มันจะเป็นเวลาตีหนึ่ง แต่ถ้าตามเวลาท้องถิ่นประเทศของเรามันคือเวลาห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่แน่นอน ผมยังไม่นอน ผมนอนไม่ได้ <laughs> มันยังเร็วเกินไป สัตว์ ออกล่ากลางคืน <laughs> ไม่ใช่ ใช้คำว่าอะไรดีใช้ชีวิตกลางคืนใช้คำว่าออกหากินกลางคืนแล้วมันดูไม่ดี สัตว์ใช้ชีวิตกลางคืนอย่างเรา มันต้องนอนเช้า มันไม่สามารถที่จะมาแบบ you know มานอนตอนแบบห้าทุ่มมันอะไรแบบนี้มันมันไม่ได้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  อืม หมาป่า หมาป่างั้นเหรือ คือตอนเนี้ยเห็นคำว่าหมาป่า แล้วอยากทำไอ้นี่มากเลย ไอ้หมาป่าเดียวดายอ่ะ อยากร้องเพลงนั้นมากเลย แต่ว่าไม่กล้าเพราะว่า ไม่ได้อยู่ไทย <laughs> กลัว คนแถวนี้เขาจะตื่นเอา และยิ่ง เป็นช่วงเวลาตีหนึ่งด้วยเดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะเขาจะตกใจเอาว่า เป็นหมาป่า อยู่เป็นหมาป่าเดียวดาย ร้องออกมาเป็นเพลงแล้วมันมันน่าจะไม่ดี นะครับผมมันน่าจะ ทำให้บ้านเมืองเขาแตกตื่นตกใจ เขาไม่น่าเข้าใจวัฒนธรรมของเรา ว่าหมาป่าเดียวดายมันเป็นอะไร เขาคงถามด้วยว่ามึงเป็นอะไร นะครับ ญี่ปุ่นเอาจริงๆญี่ปุ่น ตอนคืนนี่ ชอบมากเลยอากาศมันดีแล้วเป็นหนึ่งในที่ที่แบบ รู้สึกว่าเดินไลฟ์ได้เพราะว่าไม่ได้ต้องระแวง ขนาดนั้น Phuwin อยู่ไหนอยู่ เอ่ออยู่บนโลกครับ เป็น หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์ อยู่บน planet ที่เรียกว่า Earth ครับอยู่ใน อยู่ใน solar system ที่มีพระอาทิตย์ เป็นดวงดาวครับผม พี่ภูวินจะแปลงร่างเหรอไม่ยัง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 ไม่แปลงร่างยังไม่แปลงร่างแปลงไม่ได้ มันไม่น่าดีเท่าไหร่ด้วยถ้าเราแปลงร่างเดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจ เขาเขาจะ เขาจะไม่ get ความเป็นไทย ความเป็นไทยที่เขาแปลว่าอิสระเนาะ ซึ่งเราเราคนไทยก็ get แหละแต่ว่าผมว่าคนญี่ปุ่นเขาน่าจะงงเขาน่าจะไม่ get เท่าไหร่ เขาน่าจะตกใจเลยแหละ ดังนั้นผมว่าอย่าเลยดีกว่า เราเก็บความเป็นคนไทยไว้กับตัวเอง Phuwin lost in Japan? No, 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 no. ไม่ lost ไม่ lost ไม่หลงไม่หลง ผมผมรู้อยู่ว่าผมอยู่ที่ไหน No, no, no. ไม่ lost ไม่ lost แล้วกูอยู่ที่ไหนวะ จะเดินไปไกลไหม เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปจนกว่า จะพอใจเอาจริงๆอ่ะ เหตุผลที่เดินตอนดึกอ่ะ ถ้าหลักๆแล้วอ่ะ เป็นเพราะว่าเดินย่อย <coughs> เวลามาแฟนมิตรต่างประเทศอ่ะ มันจะเสร็จงานประมาณแบบสองสามทุ่มใช่ปะ แล้วสามทุ่มเสร็จปุ๊บเราก็จะไปกินข้าว ทีนี้กินข้าวประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มมันกินข้าวเสร็จห้าทุ่มครึ่งแล้วถ้ากลับมาห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนมันจะนอนเลยเนี่ย มันก็ไม่น่าดีเท่าไหร่ มันอิ่ม และมันก็คงอ้วนด้วยก็เลยจะรู้สึกผิดทุกครั้ง แล้วก็จะออกมาเดิน เพื่อย่อย นั่นแหละเหตุผลหลัก ในการออกมาเดินแบบนี้ แต่ว่าถ้าแบบประเทศไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบเออ อากาศอาจจะร้อนๆหน่อยก็จะหาแบบหาฟิตเนส ของโรงแรมเดินแต่ว่า ของที่นี่ไม่ค่อยมี นะครับ Gengo will call you next week. I've been waiting for your call for like two weeks, man. เดินยังไงไม่ให้หลงเรามีนวัตกรรมนะครับผมมันเป็นนวัตกรรมที่ดีมากต่อมนุษยชาตินะครับเออมันเรียกว่า จี พี เอส ครับแล้วก็มี product product หนึ่งที่ เอ่อใช้ได้ work มากเลยเขาเรียกว่าแผนที่ครับ map ครับ ซึ่งการที่มี จี พี เอส กับ map เนี่ย มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมาก เพียงแค่เปิดแผนที่ และกด ไอ้ตรงสามเหลี่ยมแล้วเราจะเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนบนโลกครับ แล้วเราก็ดูแผนที่ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราสามารถเดินไปที่ไหนได้เดินไปที่ไหนไม่ได้ ครับแต่ว่าถ้า เราไม่มี จี พี เอส ไม่เป็นไรครับ เพียงแค่เปิดแผนที่ออกมา แล้วก็ดู ว่ารอบข้างคุณมีอะไร อย่างเช่นนี่ข้างหน้าผมมันมี Family Mart ดังนั้นการที่มันมี Family Mart ข้างหน้าคุณก็สามารถหา Family Mart ได้บนแผนที่ แล้วเวลาคุณหา Family Mart บนแผนที่ปุ๊บคุณก็จะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน นี่ครับคือวิธีการใช้แผนที่นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่หลงครับ ผมเชื่อว่าคุณจะไม่หลงแน่นอน ถ้าไม่มีเน็ตเปิดแผนที่พี่เปิดแผนที่ work สุด จริงๆ พรุ่งนี้วันเกิดโฟร์แล้วคุณจะให้อะไรโฟร์ดี จริงไหมเนี่ย เอ่อ ยังไม่รู้ครับ เพราะลืมครับว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน เอาพูดแบบพูดแบบพูดแบบตรงตรงๆเลย ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือลืมว่าพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อน ก็เออ ก็ ชิบหายละ <laughs> เออ ไม่เป็นไรลบลบทิ้งลบไลน์ทิ้งลบไลน์ทิ้งไม่เป็นไร เขาไม่รู้หรอก แต่ว่า ของขวัญวันเกิดต้องรีบหาละเอาละ เออ เออ วาวุ่นแล้วเอ้ยไม่วาวุ่นแล้ว ไม่ไม่วาวุ่นพี่ไม่วาวุ่นไม่วาวุ่นบ้านะใครวาวุ่น ใครจะไปวาวุ่นอะไรไม่มี เนาะ พรุ่งนี้วันเกิดผมคืออีกห้าสิบนาที พูดจริงไหมเนี่ยอีกห้าสิบนาทีคือ โอ้ shit ก็ต้องโทรก่อนแหละ <laughs> ก็ต้องโทรไปแฮปก่อนแหละอ่ะ ตั้งไว้ <laughs> ตั้งไว้ตีสองไปเคาะห้อง อืม อาการเราออกไม่เปล่านะใครใครอาการออกบ้านะ อืม ร้องเพลงง้อเพื่อง้อ ไม่ต้องง้อคือ มันยังไม่ถึงวันเกิดเขาไง เราก็แฮปตรงวันเกิดอยู่ดีไงมันไม่ได้เลยวันเกิดไงถ้ามันเลยวันเกิดมันก็อาจจะแบบอุ้ยอาจจะต้องมีร้องเพลงง้อนิดๆหน่อยๆไงแต่ว่าอันนี้อันนี้มันยังไม่เลยไงยังไม่ถึงไง อืมเนาะ อุ้ย Phuwin ไปไหน ไปที่ที่ ไม่มีปูน ไปที่ที่ปูนไม่อยู่ ไปที่ที่ปูนจะหาไม่เจอ ได้ไหมคำตอบนี้ อยู่เดินเดินเล่นอยู่เดินเล่นอยู่ เอ่อเดินมา จากโรงแรมนิดนึง เดินมาไม่ได้ไกลมาก เอ่อประมาณ สองพัน กิโลนะตอนนี้เอ่อ เดินมา ข้ามรัสเซียละ ไม่ใช่ข้ามรัสเซียเขาเรียกอะไรเดินมาถึงรัสเซียละ เอ่อเดินข้ามทะเลไป เดินไปถึงรัสเซียละแล้วก็ตอนนี้ เอ่อ อยู่ตรงกลางทวีป แต่ยังอยู่ฝั่งเอเชียของรัสเซียอยู่นะก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งยุโรปอีกสักพัก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวคืนนี้เดินกลับโรงแรมทัน พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ ที่ วี อาร์ Forever Day ทู เหมือนเดิม ที่ญี่ปุ่น เราเดินทันอยู่แล้วเราเดินได้อยู่แล้ว เดินเก่ง คุณไปเรื่อยตลอดเอาจริงๆว่าแต่ก่อนไม่ใช่เป็นคนไปเรื่อยคือแต่ก่อนอะถ้าให้ทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกไม่มีทางทำได้เลย ทำได้อย่างเงี้ยที่ทุกวันเป็นอย่างนี้ได้อะเพราะอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ผมบอกเลยนะ สังคมมันหล่อหลอม สังคมสังคมเนี่ยมันน่ะหล่อหลอมให้เราอะ เป็นคนที่ ไปเรื่อย คือเราอะไม่ได้อยากจะไปเรื่อยหรอกแต่ว่าเนี่ย คือพอมันทำงานตรงนี้เยอะเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไงไงคือคนอื่นมันก็เป็นอย่างนี้กันหมด พอคนอื่นมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตามน้ำไปด้วย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เรียนรู้เราก็ซึมซับมาเรื่อยๆเนี่ยพอมันมีอะไรเข้ามาคนโยนอะไรเข้ามาคนเล่นอะไรมาเราก็ต้องเล่นเราก็ต้องทำให้เป็นซึ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราก็เล่นให้ตัวเองเราก็ไม่ได้เล่นให้ตัวเองด้วยมันเผลอพูดเนอเราก็ต้องพูดเหนอตามไปเรื่อยๆให้คนคิดว่าเราตั้งใจทำอ่าเห็นไหมเป็นทริค เป็นทริคเห็นไหมอ่า เป็นทริคหนึ่งได้คอนเทนต์สองด้วย ฮะเนี่ย สังคมมันหล่อหลอมผมบอกแล้ว จี เอ็ม เอ็ม ที วี มันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดี สงบจังเลยที่นี่ Phuwin สวยจังเลย สวยเหรอ คือยังไม่นอนเหรอโอ้ my god ไม่มินคือเธอต้องคิดอีกแบบเธอต้องคิดว่า ตอนเนี้ย บ้านเรามันห้าทุ่ม ยังไม่นอนอ่ะไม่แปลก อยากไปญี่ปุ่นมิดเทอมกันซีหนูมาก หนูขา หนูเรียนหมอฟันเนาะหนูเรียนทันตะเนาะ แกต้องเรียนก่อน แกค่อยมาเที่ยวได้ คนไทยเป็นคนตลกถูกคนไทยเป็นคนตลก แต่ตอนนี้เริ่มไม่ตลกละคือก่อนหน้านี้เวลาเราไลฟ์อะ เออเราพยายามจะหาที่เงียบๆถนนเงียบๆที่ไม่ค่อยมีคน เพื่อพูดได้ เพื่อไปเรื่อยได้แต่ตอนนี้เราเริ่มเจอถนนที่มันมีคนละมันเริ่มไม่ค่อยกล้าไปเรื่อยละ เรา ยัง อยากเป็นคนไทยที่ที่ดีอยู่ที่ที่มี ที่มีมารยาทอยู่ <laughs> เราเราไม่อยากเป็นคนเสียมารยาท ไปพูดเสียงดังใส่คนอื่นไม่เอาดีกว่าหาถนนอื่นเดินดีกว่า คุณไปไหนไปเรื่อยครับ ตอบแบบง่ายๆเลยครับผมไปเรื่อยครับ ผมไม่รู้ด้วยผมไปไหน ผมไม่ได้ไปเรื่อยแค่เรื่องที่ผมพูดแล้วเรื่องที่ผมคุยนะ ที่ผมเดินอยู่ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยๆด้วย เหนื่อยแทนไม่อย่าเหนื่อยแทนเลย มันเป็นเรื่องที่เราทำใส่ตัวเองเราหาเรื่องใส่ตัวเองเอง ไม่มีใครผิดเลยนอกจากตัวเอง และทีนี้เนี่ยพอเราเจอถนนมืดเนี่ยที่มันไม่มีคนอ่ะเราก็ไม่กล้าเข้าไปเดินอีกเพราะมันเป็นถนนเล็ก มันเป็นซอย <laughs> ไม่ใช่ถนนใหญ่ ขอติดถนนใหญ่ที่มันมีไฟสว่างๆหน่อย สนุกไหมคะสนุกค่ะ การไปเรื่อยบางครั้งมันก็สนุกดีมันก็เบาสมองดีเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนกัน ชีวิตนี้มีอะไรให้คิดเยอะมากอะคิดเยอะไป เครียด วางแผนเยอะทำทุกอย่างเยอะ ทำในงานไม่เป็นไรเราไปเรื่อยบ้างเราไป ไปอะไรกัน You Thai so good Yes My Thai good I คนไทย If my Thai not good then not good If my Thai not good หนัก หนักค่ะ เดินรอบโลกเรามั้งไม่เหนื่อยหรอไม่เหนื่อยครับ แต่จริงๆตอนเนี้ยเริ่มหาทางไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคนมันเยอะทุกเส้นเลย เอางี้ดีกว่า ตัดจบไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า เกรงใจคนอื่นเขา บ๊ายบายเจอกัน